โอ้โห คูณมาแบบนี้นะ จัดไปเลยครับ รออะไรครับผม big win มาดอกนี้เท่าไหร่เนี่ย อืม มาดิ สี่พันห้าร้อย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เซฮายก็กราบสวัสดีผู้คนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ เอ เอ็ม บี Max เจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นเนาะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียว เอ เอ็ม บี Max นะคะทุกคนวันนี้นะเจก็จะมาเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี เหมือนเดิมนะ Emoji Lead นะทรัพย์สมบัติ Emoji นะหอบทุนมา หนึ่งพัน เองนะทุกคนช่วงนี้ทุนหาย อ่ะขออนุญาตกดเล่น bet อ่าเท่าไหร่ดีทุกคน โอ้โห bet หนักเกินไปเนี่ย อะ เอา bet ร้อยยี่เลยนะ มาดูกัน เอาแบบเสี่ยงๆเลยนะทุกคน ไปจวดจัดซัดบึ้มกันเลยนะคะทุกคน ยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมพวกความบันเทิงกันเข้านั้นเนาะ เจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามนะครับทุกคน มาดูกันว่าเราจะปัวจะปังหรือเปล่านะฮะ มาเลยครับผม คือตอนแรกนะ ไปเซิร์ฟเซิร์ฟ อ่า เอ เอ็ม บี Max มานะทุกคน ตอนแรกแบบกลายเป็นเว็บอ่าในกระแสใช่ไหมตอนนี้เป็นเว็บประจำของเจ้แล้วนะ เออคือมันเล่นง่ายจ่ายจริงนะทุกคน มา อ่าเกมนี้มันต้องเล่น bet หนักนิดนึงนะไม่งั้นอ่าเวลาเราได้มันน้อยนะคะทุกคน ใครอยากตามเจ้มาเดี๋ยวเจ้จะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ที่ปักหมุดเลยนะทุกคนการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอนะคะแต่ว่าถ้าอยากตามเจ้มาตอนนี้ตามมาได้นะเพราะว่ากำลังมานะทุกคนมาลุ้นกันว่าเราจะบวกมาเพิ่มหรือเปล่านะคะผมขออนุญาตใส่ bet หนักเลยนะทุกคนเอาเลยอะหมดตูดก็หมดตูดนะตัดสินใจอยู่นานนะ จะกดจะกดไม่กดนะจะกดจะกดไม่กดสักทีนะทุกคนโอ้โหดูดิสั่นเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยมาดิ scatter ต้องมาแล้วปะเออเฮ้อเออเฮ้อเออมาเลยมาเลยอีกหนึ่งตัวเองโอ้โหอะไรเนี่ยเอาลูกขี้มา scatter มาอีกแล้วรอบสองเนี่ยอ้าวโอ้โหเรียกได้เรียกโดนนะมาแล้วนะทุกคนโอ้โหสองนาทีนะ scatter หล่นลงมาแบบโอ้โหลุ้นลุ้นลุ้นแค่สองรอบใช่ไหมแล้วก็หล่นลงมาเลยนะปังมากมาดูกันสิบหมุนฟรีของเราจะปัวจะปังหรือเปล่านะทุกคนมาไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะดอกนี้กินเต็มไปเลยสิจ๊ะอืมมาตอนนี้คือทุนเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะมาลุ้นกันว่าเราจะปัวจะปังไหมเออเออเออ มา ดอกนี้นะทุกคน รูปแพงสุดน่าจะเป็นรูปอีโมจินะ ถูกสุดก็เป็นรูปขี้นี่แหละทุกคน แม่งก็มาแต่ขี้ให้เรานะ อ้าว วายมาแบบนี้กินเต็มไปเลยสิจ้า ดอกนี้ต้องปังมากแม่ เออ เอาเรื่อง มา สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะทุกคน บิ๊กวินมาดอกนี้คือกินเต็มไปแล้วนะจ๊ะ โอ้โห บอกมาแค่นี้ก็ปังมากแล้วนะฮะ ไป โอ้โอ้ย มา อีโต้มาดอกนี้ อีโต้มาดอกนี้ ไปเลยจ้า โอ้โห แม่งคุ้มแล้วตอนนี้เล่นแบบชิวๆแล้วนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ให้เจด้วยนะคะผม มาจบไปนี่เรียบร้อยนะ โอ้โห หมุนฟรีมาแบบ ปังๆนะทุกคนชอบมากคลิปนี้นะ รางวัลรวมของเรา แปดพันสองร้อยแปดสิบแปด บาทนะ เรามาหักต้นทุนเราออก หนึ่งพัน ก็บอกมา แปดพันสี่ร้อยสิบหก บาทนะคะทุกคนก็คุ้มมากๆนะ แต่เกือบหมื่นเนาะ โอเคครับผมขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะ ฝากกันไว้ด้วยเด้อ อ่ะ เอ เอ็ม บี Max นะคะ มาแรงในกระแสตอนนี้ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็จาวิดัดสวัสดีจ้า บ๊ายบาย